หวัดดีจ้าหวัดดีสวยๆอ่ะหวัดดีสวยๆหวัดดีแอบฝรั่งน้อยส่องดาว <laughs> สวัสดีค่ะ เอาหัวล่อสวัสดีด้วยสวัสดีจ้าเว้าดูเว้าลาวดูเว้าลาวโชว์ดูเดี๋ยวก็ดังแล้วพูดลาวโชว์นะเว้าลาวโซแซ่บบ่กินตำหุ่งนะแซ่บบ่
ไปที่เลยเฮ็ดพะเลอ
<laughs> พุ่นแม่เว้าก็เพิ่นพุ่นแม่เว้าใส่กล้องพูนจะไปรี่อีหยังอยู่หันเว้าใส่กล้องนี่ถามดูไปพี่เลอไปสิเหรอ
เดี๋ยว
เอ็ดเอ็ดเผยอยู่ว่ะเถอะเอ็ดเผยอยู่ไหนดูโมซี่อีกกี่ซี่ยะดูโมซี่ถิ่นเดียมเอ็ดเผยอยู่เว้าดูเอ็ดเผยอยู่เอ็ดเผยอยู่ว่าสันกินข้าวแล้วบ่เว้าดูกินข้าวแล้วบ่ไทยอยู่เมืองไทยน่ะเว้าดูเว้าไวๆกินข้าวแล้วบ่คนเมืองไทยนั่นสันเว้าดูโอ้ยลาวฟังลาวฟังซองดาวเผปิงสี่บัดนี้บ่เว้าบาดนี้ลักอายลักอายกล้องบ่มาเก็บหอยซะนะถ้าบ่เว้านี่เก็บดูนี่หอยจูบนี่นี่เก็บมีนาเห็นอยู่บ่นี่หอยน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่เก็บดูนี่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 สิอุ้ยเห็นอย่างเก็บเลยแหมบ่แม่นหอยอันนั้นขี้หาว่า <laughs> บอกให้เก็บหอยไปอันที่กองขี้กระเดือนพุ่นนะโอ้ยหลานก็ได้ใส่บ่ได้เลยเอามาเว้าเว้าลาวดูสวัสดีค่ะเว้าดูเว้าพร้อมเว้าลาวเว้าลาวโซดูนั่นสิฮึฮึอยู่เนี่ย <laughs> ฝรั่งน้อยก็ได้เว้าดู
สวัสดีค่ะเร็ว
เว้าตามมามีเร็วหวัดดีได้ไหมมาหวัดดีท่านผู้ชมพูนหวัดดีคนไทยหุ่นหวัดดีหวัดดีแม่หวัดดีกันนะเฮ็ดเป็นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ๆเฮ็ดเป็นบ่
หนูทำไม่เป็นเลยดูคันอีเกียไทยฮะดูคันอีเกียไทย <laughs> เฮริกูดมิตรฮะกับฮะหยง <laughs> บ่ได้จะคำอยู่เอาสวัสดีก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายมื้อนี้หันหน้ามาโคกมื้อนี้บ๊ายบายมาโคกกับยายวิ